ใจ บอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไทยก็จะเอาสสเขต ส่วนสสบัญชีรายชื่อนั้น ก็จะให้พรรคครอบครัวเพื่อไทย เมื่อวานนี้ เห็นสภาพแล้วผมคิดว่าแฟนรายการอาจารย์จักรนึกภาพออกนะครับว่าผมรู้สึกอย่างไร มันถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอนที่เขียนไว้แล้วก็เขียนไว้แต่ว่าผมเอามาลงในช่วงเช้านะครับนะก็ได้มีการถูกสื่อนำไป ลงซ้ำให้ก็ขอบกราบขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะครับ ก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับแต่วันนี้ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาสาระผมเตรียมกลอนมาให้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวแฟนคลับอาจารย์จะทักจะท้วงว่าไหนบอกจะมีกลอนวันนี้ไม่มีกลอนมาให้นะฮะ เดี๋ยวจะบอกอาจารย์ไม่มีวันนี้มีนะวันนี้มีนะนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> โอเคก่อนมีกลอนมาให้นะวันนี้ กลอนนี้เพิ่งเขียนเสร็จนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงในเฟซในในเพจใน Facebook นะครับขออนุญาตที่จะอ่านให้กับ พวกเรานะครับในฐานะที่เป็น แฟนรายการอยู่ใกล้ชิดกันนะครับขออ่านให้ฟังก่อนแล้วจากนั้นก็จะทำเป็น เพจลงในเพจแล้วก็ใน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมฟังแล้วใช่ไหมครับ คุณพัชยาบอกพร้อมแล้ว ขอขอขอความพร้อมอีกสักสองสามท่าน <laughs> พยายามจะเรียกร้องความสนใจ <laughs> กลัวไม่มีคนฟังนะครับเดี๋ยวอ่านไปแล้วไม่มีคนฟังอายเขาตายเลยนะฮะบอกว่าโหเป็นกวีแต่แต่งกวีแล้วไม่มีใครฟังเนี่ยแย่เลยนะครับคุณดวงรักสวัสดีนะครับอ่า อ่าให้คุณพจนาถให้ดาวอีกห้าสิบดวงเมื่อกี้นี้ท่านให้มาอีกเก้ามีแฟนรายการให้มาเก้าสิบเก้าดวงแล้วเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดวงขอบคุณมากๆครับคุณศิรัตน์บอกพร้อมแล้วนะครับคุณดวงรัตน์นะฮะทักทายกับพี่อารีของน่ารักมากนะครับทักทายกันนะครับ คุณเวนดี้ใช่ไหมครับสวัสดีนะครับคุณอารีบอกพร้อมแล้วอ่ะพร้อมสองคนละอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมนะครับ เป็นบทกลอนที่ชื่อว่าตามแผนนะครับ สภาล้ม ล่มสภา ก็เห็นหน้าอนาคต เปรี้ย เปื่อยเปลือยหมดจด ปฐมบทกฎอุ้มมาร เลือกตั้งในครั้งหน้า ชัดยิ่งกว่ามาทุกด้าน แลนสไลด์ในตำนาน คงประจานผลงานใคร คงถึงคราวเรื่องราวจบ คิดสมคบสยบใต้ อุ้งตีนมารเพื่อผลาญไทยจากแดนไกลสู่ไทยแลนด์ ดีลลับระดับเทพ อำนาจเสพกระชับแน่น เกมดิ้นรนคนต่างแดน คือแก่นแกนแผนกลับไทย คือแก่นแกนแผนกลับไทยนะครับเป็นกลอนที่เอามาสะท้อนถึงความรู้สึกครับขอบคุณคุณชุติมนต์ครับให้ดาวมาอีกเจ็ดสิบห้าดวงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ดวงแล้วนะครับคุณอายคุณยายนะคุณยายใจดีมาแล้วขอบคุณมากๆครับจากหาดใหญ่ บทกลอนที่เขียนให้วันนี้ ผมว่า แฟนรายการของอาจารย์จักรแฟนคลับอาจารย์จักรมองทะลุครับ ว่าเกมในการหารร้อยเนี่ยมันมีเป้าหมายคืออะไร ผมเคยตั้งข้อสังเกตแบบนี้มาตั้งแต่ในช่วง สองสาม สัปดาห์แล้วนะครับที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่า ตอนที่ วาระสองของ รัฐสภา เห็นชอบกับการใช้ห้าร้อยหาร คนที่ออกมาดิ้นจะเป็นจะตายเลยเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทย และแน่นอนครับคนที่เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าพรรคอย่างนายแพทย์ชลน่านก็ออกมาแสดงอาการอย่างเก็บอาการไม่อยู่เลยนะครับ พยายามจะเรียกขวัญกำลังใจ บอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไทยก็จะเอาสสเขต ส่วนสสบัญชีรายชื่อนั้น ก็จะให้พรรคครอบครัวเพื่อไทยส่วนนายทักษิณเองก็ออกมา ขับเฮาทันทีเลยว่าไม่กลัวหรอกหารห้าร้อย เพราะหารห้าร้อยเนี่ยสสเขตก็จะเป็นของเพื่อไทย ส่วนสสบัญชีรายชื่อนั้นก็จะไหลไปอยู่กับก้าวไกล แต่คำว่าไม่เดือดร้อนนี่คือการดิ้นพล่านนะครับ เป็นการดิ้นพล่านจนเก็บอาการไม่อยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ สถานการณ์พลิกทันทีเลยครับผ่านไปประมาณ สองสาม วันเท่านั้นครับ ออกมาแก้ข่าว นะฮะแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือนายแพทย์ชลน่านเงียบครับนายทักษิณเงียบ ฝากฝั่งของฝ่ายค้านเงียบกริบเลย ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลนั้น ดูเหมือนมั่นใจเหลือเกินกับสูตรการหายห้าร้อย จึงนำไปสู่การแตกแบงค์พันจนเกิดพรรครวมไทยเกิดพรรค รวมไทยรวมแผ่นดินกับรวมไทยสร้างชาติขึ้น แล้ววันนี้ก็ยังเกิดพรรคเทิดไทยนะฮะของแรมโบ้อีกนี่คือกระบวนการแตกแบงค์พันเหมือนกับมั่นใจว่า ผลของการ ดำเนินการเรื่องกฎหมายลูกนั้น ไม่น่าจะมีอะไรพลิกเพราะมันมาถึงวาระสองแล้ว สามารถพลิกจากคณะกรรมาธิการหารร้อยเป็นหารห้าร้อยได้แล้วคงมั่นใจเช่นนั้น แต่ในที่สุด วันที่สิบ เมื่อวานนี้ก็ชัดเจนว่า ผลออกมากลายเป็นว่า ตกครับ มันเป็นแท้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าทำไม่ทันภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามรัฐธรรมนูญ นายแพทย์ชลน่านก็ออกมาแสดงความ เหมือนกับดีอกดีใจว่าแผนสำเร็จแล้ว จริงๆแผนนี้ไม่มีทางสำเร็จได้เลยนะครับถ้าสสฝ่ายรัฐบาล และสวบางส่วนไม่ให้ความร่วมมือ ท่านก็เห็นอยู่นะครับว่าถ้าเป็นสสของฝ่ายค้านอย่างเดียวเนี่ยมันมีไม่พอหรอก นะครับให้ walk out ออกไปทั้งหมด สภาก็ยังประชุมได้อยู่ แต่เมื่อ มีสสของพรรคร่วมรัฐบาล ก็โฟกัสไปชัดๆเลยครับก็คือ พรรค พลังประชารัฐนั่นแหละ นะครับแล้วก็สวแล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัส ก็ออกมาชัดเจนนะครับว่า หายไปจากการ โหวตในวาระสาม ก็เลยทำให้องค์ประชุมไม่ครบ และมันก็จบลงที่การปิดประชุม นะครับนี่ก็คือทำให้ผมเห็นว่าอ๋อที่เขานิ่งเฉยแบบนั้นเพราะเขามีแผนตรงนี้อยู่นี่เอง และการที่เขานิ่งเฉยแบบนั้นเขาต้องมั่นใจในแผนเขามากว่าคนที่จะสั่งการ ให้การประชุม รัฐสภาครั้งนี้มันไม่ครบองค์ประชุมนั้นต้องมีศักยภาพมากเพียงพอที่เขาไว้วางใจได้ แล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงๆครับ ผมถึงบอกว่าเมื่อวานนี้ผมนึกเห็นก่อนว่าผม ผมสลดใจ นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง เพราะศักดิ์ศรีของความเป็นนักการเมืองศักดิ์ศรีของสส ที่ควรจะยึดหลักการทำงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติกลับกลายเป็น ทำขึ้นมาเพื่อสนอง ความต้องการของคนบางคน ผมย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ได้โปรการหารร้อยหรือโปรการหารห้าร้อยเป็นพิเศษอะไรเลย เพียงแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการทำที่มันผิดหลักการ แม้กฎหมายจะเปิดช่องให้แต่นี่คือผิดหลักการ คนที่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองคือการมาประชุมสภา จนทำให้สภาล่ม จะได้รับการยกย่องได้อย่างไรนะครับ เหมือนคนมาเรียนหนังสือมีหน้าที่มาเรียนหนังสือแต่ไม่ยอมมาเรียนเนี่ยผมก็ไม่เคยยกย่องนะครับ หน้าที่ต้องทำครับ เอาละวันนี้ ยังมีการพยายามอีกครั้งหนึ่งอีกเฮือกหนึ่งดิ้นกันอีกเฮือกหนึ่ง ของนายแพทย์ระวี ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตี ในฐานะที่ เป็นเสียงข้างน้อยนะครับในคณะกรรมาธิการแล้วก็เป็น กลุ่มก้อนของ พรรคเล็ก ก็บอกว่า สงครามยังไม่จบอย่านับศพทหาร ด้วยความหวังของหมอระวีก็คือมันยังมีเวลาอยู่ เพราะว่า จะครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็เมื่อถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบห้า ก็เลยทำให้นายแพทย์ระวีนั้นพยายามที่จะผลักดัน ให้มีการเรียกประชุมสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ คงเป็นไปตามสิ่งที่นายแพทย์ระวีต้องการครับ ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าท่านประธานชวน ก็เรียกประชุม นะฮะในวันที่สิบห้า วันที่สิบห้า ที่ จะต้องมาประชุมกันทั้ง รัฐสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามาพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ ตกไปนะฮะเพราะสภานั้น มีสมาชิกอยู่ไม่ครบองค์ประชุม ก็ลองดูกันนะครับ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คงต้องจับตาดูกัน แต่ผมทายไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ผมว่ายากครับ ยากเหลือเกิน ที่จะทำให้การประชุมวันที่สิบห้านั้น ครบองค์ประชุม ผมว่าก็จะมีภาพเดิมๆที่ไม่ต่างจากเหตุการณ์วันที่สิบ การประชุมเริ่มตอนเก้านาฬิกา อาจจะมีคนเข้ามาประชุมกันบ้างเพราะว่าแรงกดดันนะจากหลายๆฝ่ายแต่ผมเชื่อว่านักการเมือง บางประเภทเนี่ย เขาไม่สนใจเรื่องแบบนี้หรอกครับ เขาสนใจสัญญาณรีโมท ที่ส่งมาจากแดนไกลหรือเปล่า ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะ ทำให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมันผ่าน ผมว่ายากครับ วันที่ สิบห้า เดี๋ยวก็จะมีเหตุผลอ้างอีกนะครับเมื่อวันที่สิบอ้างเรื่องของวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบห้าเดี๋ยวก็มีครับเชื่อเถอะครับ ว่าด้วยการลงพื้นที่เพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะอ้างวันตรงกับวันหยุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะฮะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยวันอาทิตย์นะผมจำไม่ผิด เหนื่อยใจครับ และผมคิดว่า สิ่งที่ท่านประธานชวนทำนั้น ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือทำหน้าที่ ของสภาให้ดีที่สุด เมื่อยังมีเวลาเหลืออยู่ที่พอที่จะบรรจุวาระ เข้าไปสู่การประชุมของรัฐสภาได้ก็ต้องทำครับ แต่เมื่อท่านประธานชวนได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว วิปทั้งสามฝ่ายมาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทั้งวุฒิสภา ได้ข้อสรุปกันแล้ว คราวต่อไปเรื่องต่อไปก็เป็นความรับผิดชอบของสส และสวเองว่า จะ สำนึกจะสำเนียก จะมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนก็ได้ดูกันวันที่สิบห้านี่แหละครับ เก้านาฬิกา เริ่มต้นการประชุมและต้องสิ้นสุดภายใน ยี่สิบสี่นาฬิกา เพราะว่า ถ้าถึงเลยที่เลยไปแม้แต่หนึ่งนาทีหรือสองนาทีก็ถือว่า เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ทำไม่เสร็จ ก็ต้องตกไป ไม่แน่นะครับสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ผมเชื่อจริงๆว่ามันโอกาสที่มัน จะมาครบองค์ประชุมผมว่ายากยากถึงยากที่สุด ก็ทำใจแล้วล่ะครับว่ามันคงจะต้องอ๋อวันจันทร์วันที่สิบห้าเป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับโอเคนะฮะขอบคุณมากๆครับคุณอารีนะครับ แต่ผมเชื่อเขาหาข้ออ้างได้ครับถึงแม้ไม่ใช่วันหยุดเขาก็คงหาข้ออ้างได้ เช่นวันที่วันที่สิบสี่เป็นวันที่เดินทางกลับไปลงพื้นที่ <laughs> เดี๋ยวเราดูกันครับทุกคนเขาจะมีเหตุผลอ้างของเขาไป แต่ต้องชื่นชมสำหรับสองพรรค พรรคร่วมรัฐบาลสองพรรคนะครับที่ผมชื่นชม หนึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ สองคือพรรคภูมิใจไทยที่หัวหน้าพรรคลงไปนั่งด้านล่างแล้วก็ คุมสสในพรรคของตัวเอง ให้อยู่ประชุม มีหน้าที่ในการรับผิดชอบ นี่ขอชื่นชมจริงๆนะครับ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับทราบๆกันอยู่สวก็รู้ๆอยู่ว่าใครบ้าง อีกไม่นานครับรายชื่อผู้นี้จะถูกเปิดเผยออกมา และอย่างที่ผมบอกไว้นะครับคนที่ พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะเข้ามาเป็นสส ไปรับปากสัญญากับประชาชนจะสละเวลาทุกอย่างเพื่อหน้าที่ นะครับปฏิญาณตนในการทำหน้าที่ แต่พอถึงเวลาปั๊บเล่นเกมการเมืองครับ ไม่ได้มีตรงไหนที่สะท้อนหรือบอกถึงความรับผิดชอบเลยแต่กลายเป็นการเล่นเกมการเมืองเพื่อให้มันเข้าทางเข้าประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นเอง ผมว่าแบบนี้ รับไม่ได้จริงๆครับ นะฮะก็ลองจับตาดูกันนะครับผมคิดว่า น่าสนใจกับเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรายการกันวันนี้นะครับไม่ได้ทักทายใครก็กราบขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับ แฟนคลับอาจารย์หลายคนที่ไม่ได้ดูสดนะฮะก็มาดูย้อนหลังเวลาผมกลับมาดูแล้วว่ามีคนดูรายการเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมก็มีกำลังใจนะครับ ทำมาเจ็ดร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับเราทำกันมานานนะครับเป็นปีๆนะฮะหลายปีก็ยังคงทำกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนรายการทุกคนที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของโครงการเราจะก้าวไปด้วยกันนะจนเราทำกันมาได้ถึงสามร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีภารกิจนะฮะพรุ่งนี้ผมต้องไปจัด รถอาสานะครับเพราะวันนี้พรุ่งนี้วันที่สิบสองเป็น วโรกาสมหามงคลนะครับผมก็จะนำรถน้ำไปบริการให้กับจิตอาสาพรุ่งนี้จังหวัดพิษณุโลกเราจะมีจิตอาสากันอยู่ที่ เทคโนโลยีราชมงคลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะไปจัดน้ำดื่มไปช่วยนะครับก็คงจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แก้วแน่ๆนะครับเพราะทุกครั้งที่มีจิตอาสานั้น ต้องใช้น้ำอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แก้วนะครับแล้วอากาศร้อนนะทุกคนออกกำลังออกแรงที่ช่วยกันพัฒนาก็ต้องไปช่วยกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้ดาวมาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าดวงพอแปลงเป็นเงินแล้วก็จะกลายเป็นเงินที่เข้าสู่โครงการเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีท่านหนึ่งน่ารักมากนะครับเป็นพี่น้องชาวบ้านนะที่อยู่ที่วังน้ำคูเห็นรถเราไปนะเมื่อวานนะโทษทีเมื่อวานเห็นรถเราไปบริการน้ำดื่มท่านก็น่ารักมากครับ ก็นำบอกว่ารอเดี๋ยวนะออกไปจากจากรถที่ผมจอดเนี่ยสองร้อยเมตรเดี๋ยวจะรอที่บ้านนะครับ เขาก็นำเอาดอกอัญชันฮะที่เขาเก็บไว้เนี่ยนะครับใส่โขลมาให้สามโหลนะครับเพื่อเราจะได้มาร่วมเป็นน้ำดื่มช่วยแล้ววันนี้อีกครับวันนี้ที่บริเวณของบขส.ก็มี สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะคุณพี่คนหนึ่งน่ารักมากครับบอกว่ารอเดี๋ยวนะนะครับแล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็ไปนำเอากระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบแห้งนะครับมาให้เราอีกสามถุงนะครับนี่คือความสวยงามของสังคมไทยและทั้งคนรับคนให้คนได้ดื่มก็จะมี ผมเชื่อเรื่องพลังของความรักความห่วงใยที่มอบให้กัน นะครับเงินซื้อไม่ได้ครับนี่คือความสวยงามที่ผมยิ่งทำผมยิ่งยิ่งมีความสุขยิ่งทำยิ่งตื้นตันใจนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ